สวัสดีค่ะ น้องๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ก็มีน้องๆ FC ส่งรูปวาด fan art เข้ามาให้พี่อ้อมใน Facebook นะคะ รูปแรกนะคะก็ส่งมาจากน้องแนนนะคะ ว้าว มีพี่อ้อมกับน้องแนนแล้วก็เจ้าแบกกี้แล้วก็เจ้าเรดอยู่ด้วยกันด้วยนะ รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องเอเทนค่ะ ก็ส่งมาทั้งหมด4รูปด้วยกันนะคะ ว้าว ดูแล้วน่ารักทุกรูปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ รูปวาดน่ารักกันทุกคนเลย วันนี้นะคะ พี่อ้อมก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งวันนี้พี่อ้อมก็จะมาชวนน้องๆค่ะ ไปเปิดโรงงานผลิตพิซซ่ากันนะคะ ด่านนี้จะน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มด้วยกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกทำเลในการผลิตโรงงานพิซซ่าของเราดีกว่า และนี่ก็คือเครื่องผลิตพิซซ่าเครื่องแรกของเราค่ะ ว้าว บลักกี้ดูสิ พิซซ่าออกมาเต็มเลยนะ พี่อ้อมฮะ กลิ่นหอมฉุยนะคะเหมียว และเราก็มาเก็บเงินตรงนี้นะคะ ว้าว ที่เก็บเงินน่ะเป็นถาดพิซซ่าด้วยนะ ว้าว ดูสิ นี่เครื่องผลิตพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนีนะคะ ว้าว น่ากินจังเลยอ่ะ เฮ้ย เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย แล้วเราก็สร้างทางเดินนะคะ ว้าว แบล็กกี้ดูสิ วู้ มีสายพานด้วยนะ นี่เลยค่ะ เครื่องผลิตพิซซ่าอีกอันนึงนะคะ แล้วก็เพิ่มอีกอันนึงค่ะ เป็นเครื่องผลิตพิซซ่าหน้า Meet the Look นะคะ ว้าว น่ากินจังเลยเนาะแบล็กกี้ อ๋อ พี่อ้ำฮะ แบล็กกี้ชักหิวแล้วนะคะเหมียว <laughs> และนี่ก็คือเครื่องผลิตหน้าพิซซ่าหน้า vegetable นะคะ หรือว่าหน้าเวจจี้ค่ะ ว้าว ยังมีเครื่องผลิตพิซซ่าหน้าซีฟู้ดด้วยนะ และนี่ก็คือเครื่องอัปเกรดพิซซ่าจ้า <laughs> ว้าว ดูสิพิซซ่าเต็มเลย ว้าว มีหลายหน้าด้วยนะแบล็กกี้ แล้วก็จะวิ่งเข้าสายพานเข้าไปยังตู้อบนะคะ พิซซ่าของเราก็จะอบร้อนหอมกรุ่นกรอบอร่อย <laughs> ว้าว แบล็กกี้ดูสิ และนี่ก็คือเครื่องผลิตชีสนะจ๊ะ ว้าว มันก็จะไหลเข้าไปในเตาพร้อมๆกับพิซซ่าเลยจ้ะ อู้หู หอมชีสจังเลย ว้าว นี่กล่องแพ็คพิซซ่าเหรอเนี่ย อ้าวเฮ้ย ทำไมพิซซ่ามันเหลือชิ้นเดียวล่ะในถาดเนี่ย แบล็กกี้แอบกินหรือเปล่าอ่ะ <laughs> แบล็กกี้เปล่านะคะเหมียว <laughs> อ๋อ ดูสิคะ อู้พิซซ่าค่ะกับชีสนะ มันไหลเข้าเตาอบแล้วค่ะ ว้าว หอมกรุ่นจากเตาเลยนะเนี่ย อ๋อพี่อ้อมหาแบล็กกี้อยากกินจังเลยฮะเหมียว ใจเย็นๆนะแบล็กกี้ เดี๋ยวพี่อ้อมเอาพิซซ่าให้กิน ว้าว นี่เครื่องผลิตพิซซ่าชิ้นใหญ่ขึ้น โอ้โห ดูดิ ชิ้นเบ้อเร่อเลย ฮิ พี่อ้อมชอบกินพิซซ่าหน้าซีฟู้ดนะ อยากกินแล้วอ่ะ ว้าว นี่ไงพิซซ่า นี่ไงกินเลยแบล็กกี้ยำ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 โอ้อร่อยจังเลยนะเนี่ยแบล็กกี้ ฝีมือเราก็ใช้ได้นะเนี่ย นั่นไงสิฮะเหมียวอร่อยจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็สร้างประตูโรงงานแล้วนะคะ ว้าว กำแพงโรงงานค่ะ โอ้โห สีหวานแหววฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> เอาล่ะ นี่ก็สร้างวอลเปเปอร์ตกแต่งนะคะ ด้วยพิซซ่าค่ะ ว้าว และนี่ก็คือโต๊ะกับเก้าอี้นะคะ แล้วก็พรมสีแดงค่ะ ไว้ต้อนรับลูกค้านะคะ ว้าวแบล็กกี้ดูสิ โต๊ะร้านอาหารเราน่านั่งมากๆเลยนะ นี่สร้างโต๊ะเพิ่มเติมเลยนะ ว้าว วอลเปเปอร์ พิซซ่า น่ากินจุงเบย ฮิฮิโอ้ เป็นการตกแต่งไอเดียร้านที่ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งมากๆเลย และนี่ก็สร้างกำแพงกับกระจกนะคะ ว้าว โอ้โห ดูสิ ร้านอาหารของเราอ่ะ กว้างใหญ่จริงๆเลยนะ นี่เลย สร้างกำแพงปิดแล้วก็กระจกเพิ่มเติมนะคะ จากนั้นนะคะ ก็สร้างกำแพงสูงขึ้นไปอีกค่ะ ว้าว ท่าทางจะมีชั้น2กับชั้น3ต่อเนื่องนะเนี่ย <laughs> ว้าว ดูสิ โอ้ เป็นโลโก้พิซซ่าด้วยนะ โรงงานของเราเนี่ย ว้าว สร้างเรื่อยๆเลย โอ้โห ดูสิ แบล็กกี้ เห็นไหมอะ ว้าว สีสันสดใสมากๆเลยเนี่ย หวานแหววจริงๆเลย ว้าว นี่เราก็สร้างประตูปิดเปิดนิรภัยนะคะ และนี่เราก็สร้างหน้าต่างนะคะ โอ้ เป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งเชียว ว้าว ดูสิ สร้างบันไดชั้น2ขึ้นไปนะคะ บันไดยังเป็นสีชมพูเลยนะแบล็กกี้ ว้าว ดูสิ โอ้โห เปียโน ว้าว นี่ก็คือเปียโนขยายร่าง <laughs> โอ้ ดูดิ ว้าว โอ้ เอาไว้ดีดให้ลูกค้าฟังนะเนี่ย <laughs> ต่อไปเป็นสเก็ตบอร์ด ว้าว ไปลองเล่นสเก็ตบอร์ดกันดูนะแบล็กกี้ เลย ว้าว โอ้โห โห ดูสิ สเก็ตบอร์ดนะคะน้องๆ มีสีฟรุ้งฟริ้งเป็นประกายสีเขียวด้วยนะเนี่ย <laughs> น่ารักจังเลย ว้าว วู้ ต่อไป ว้าว บอลลูนจรวด อ้าว เฮ้ย <laughs> ทำไมปล่อยแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย เป็นบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อยากเล่นจุงเบยอ่ะ อุ๊ยแล้วนี่แผ่นสักยันต์อะไรเนี่ย <laughs> อุ๊ย แปะเพื่อเป็นสิริมงคลของร้านเราหรือเปล่าเนี่ยบลักกี้นั่นนะสิคะเหมียว <laughs> อุ๊ยมีตุ๊กตาด้วยค่ะ ตุ๊กตาทำอะไรได้คะ ว้าว ตุ๊กตาน่ารักจังเลย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยเลเซอร์ได้ด้วยฮ่าเอาไว้สำหรับลูกค้าชักดาบ เอาเลเซอร์ตุ๊กตายิงใส่เลย เดี๋ยวเรามาลองความรู้สึกที่เรากลายเป็นพิซซ่าแล้วเข้าเตาอบกันดูนะบลักกี้ไปเลยว้าวฮู้เฮ้ยร้อนร้อนฮะเหมียวเหมียวร้อนเหมียว <laughs> ว้าวบลักกี้ดูสิข้างในหอมกรุ่นมากๆเลยนะ โอ้โห มีช็อกโกแลตด้วย ช็อกโกแลตเอาไว้ทำอะไร ว้าว ช็อกโกแลตดาวกระจาย โอ้โห <laughs> อ้าวพี่อ้อมฮะ เอาขนมมาปาใส่กันได้ยังไงนะคะเหมียว <laughs> อ๋อ มันเป็นของเล่นนี่นาแบล็กกี้ นี่เลยจ้ะ เราสร้างราวบันไดเพิ่มนะจ๊ะ นี่เลย สร้างราวบันไดทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็สร้างหลอดไฟค่ะ ว้าว แค่นี้ร้านพิซซ่าของเราก็สว่างไสวแล้วนะ และนี่ก็คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าจ้ะ เดี๋ยวเราไปเล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้ากันดีกว่านะบลักกี้ ไปกันเลย ว้าว ว้าว พี่อ้อมฮะนี่มันเครื่องทุ่นแรงไม่ต้องเดินเลยนะคะเหมียว แล้วก็สปริงเด้งดึง ว้าวฮู โอ้โหแบล็กกี้ มันลอยออกนอก map ไปแล้วเฮ้ย สูงจริงๆเลยเวอร์ชันนี้เนี่ย ว้าว ต่อไป ดาบประกายไฟนะคะ ดาบไฟฟุ้งฟริ้งฮ่า โอ้ สุดยอดไปเลยอะ ว้าว นี่ก็สกูตเตอร์ไฟฟ้าอีกอันนึงนะคะ ว้าว เป็นสี rainbow น่ารักจังเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โหกินพิซซ่าเสร็จแล้วก็อย่าลืมมายกน้ำหนักออกกำลังกายเผาผลาญ burn ไขมันกันนะคะ ว้าว พี่อ้อมฮะ โอ้โห พี่อ้อมนี่แข็งแรงเลยนะคะเหมียว ใช่ละแบล็กกี้ พี่อ้อมออกกำลังกายทุกวันไงเลยจ๊ะ <laughs> อ๋อ แบล็กกี้ แนะนำให้ไปสมัครทีมชาติไทยนะคะเหมียว <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นยูนิคอร์นกันดีกว่า เจ้ายูนิคอร์นขับดีๆนะ ขอนิ่มๆนะ ได้เลยครับ ก่อนแน่ๆนะครับ <laughs> โอ้ ดูสิ วิวทิวทัศน์สวยจังเลยนะเนี่ย ว้าว ว้าว พิซซ่าอยู่ในถาด ทำอะไรได้อ่ะ เฮ้ย <laughs> เอามาปาเล่นกันอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้ย อดกินเลยเรา <laughs> ว้าว ต่อไปเป็นพรมวิเศษค่ะ เอาไว้ขี่นะคะ ดูสำรวจบริเวณรอบๆเกาะพิซซ่าของเรานะคะ แล้วก็สปริง speed ค่ะ ว้าว วิ่งไววิ่งไว รื่นปื๊ดรื่นปื๊ดเลย ว้าว ต่อไปเป็นมอเตอร์ไซค์ส่งพิซซ่านะคะ ว้าว บลักกี้ เรามีพิซซ่าเดลิเวอรี่แล้วนะ เฮ้ย เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งพิซซ่าให้ลูกค้าที่บ้านเลยนะบลักกี้ เฮ้ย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 ติดขอบติดขอบ โอ้ ดูดิ drift ล้อด้วย ว้าว สร้างป้ายเพิ่มนะคะ โอ้โห โรงงานของเราใกล้เสร็จแล้วนะ แล้วนี่ก็คือมาสคอตของร้านพิซซ่าของเรานะคะ ว้าว น่ารักจังเลยเป็นสีทองด้วยนะบลักกี้ อุ๊ย ลูกค้าเข้าร้าน อู้อร่อยไหมคะคุณลูกค้า โอ้ อร่อยมากๆเลยครับ กินเยอะๆเลยนะคะ ตอนนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1นะคะ คุณลูกค้า <laughs> ว้าว เดี๋ยวเรามาสร้างบันไดชั้น3กันต่อดีกว่านะคะ โอ้โห ดูดิ ชั้น3มี item เยอะแยะเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว ตื่นเต้นจังเลยจะเจออะไรนะ ว้าว ดูสิลักกี้ เราสร้างหลอดไฟให้กับเพดานร้านของเราแล้วนะ โอ้ สีสันมันน่ารักหวานแหววมากๆเลยเนี่ย <laughs> อู้ว้าว ชุดเกราะอู้ชุดเกราะสีทอง อู้เท่จังเลย ชงเชงชงเชง ว้าว ร้านพิซซ่านี่มีชุดเกราะด้วยเหรอฮะเหมียว เฮ้ยเหมือนจะไปรบเลยนะฮะ <laughs> ว้าว เป็นหมวกอู้เท่จังเลยสีเขียว แล้วก็สีขาว ว้าว สีฟ้าด้วย โอ้ไม่เหมาะไม่เหมาะนี่เลย ต้องใช้สีสุดท้ายนี่ ถึงจะเข้ากับชุดเกราะของเรานะคะ ว้าว เท่เท่ น่ารักจังเลย ว้าว มาสคอตของแดน TDM ว้าว น่ารักจังเลย <laughs> อุ้ยดูดิ น่ารักมากๆเลยนะบลักกี้ <laughs> อุ้ยนี่แขนมาอยู่บนหัวเลย <laughs> ว้าว ถือดาบได้ด้วย พร้อมกับค้อนได้ด้วย <laughs> ว้าว ต่อไปเป็นหมวกนะคะ ว้าว หมวกสีแดงค่ะโอ้ หูฟังนะคะ ว้าว หมวกวันคิลี่ค่ะ น่ารักจังเลย และต่อไปหมวกสุดท้ายหมวกไวกิ้งค่ะ ว้าว มีของเล่นน่ารักน่ารักอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้บลักกี้ดูสิ มีชุดเกราะ monster น้ำแข็งด้วยนะ พี่อ้อมฮะขาหายฮะเหมียว <laughs> ขาหายไปแล้ว ว้าว ดูสิ เราสร้างเพดานร้านเรียบร้อยแล้วนะ เราก็สร้างหลอดไฟต่อเลยนะ นี่เลย แค่นี้ร้านพิซซ่าของเราก็สว่างไสวพร้อมที่จะต้อนรับลูกค้าที่เข้ามากินพิซซ่าในร้านแล้วนะจ๊ะ <laughs> เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย